ทุกวันนี้ยังไม่เข้าใจและโดนกล่าวหาว่าเป็นสลิ่มได้ยังไงเป็นสลิ่มได้ยังไงเป็นสลิ่มได้ยังไง
ทำนู่นก็โดนด่าสลิ่ม ทำนี่ก็โดนด่าสลิ่ม ถ้าเป็นดาราสลิ่มแล้วมันยังไง เมื่ออาร์ต พศุตม์ออกมาเปิดใจเรื่องการเมืองเป็นครั้งแรก หลังถูกจับโยงด่าว่าเป็นดาราสลิ่ม ทั้งๆที่ตัวเองไม่ใช่ดาราสลิ่ม พร้อมกับท้าชาวเน็ตสุดเดือดด้วยเงินหลักแสน ถ้าใครมีภาพอาร์ตไปม็อบก็มาเอาเงินไปเลยจ้า
โดยอาร์ต พศุตม์เปิดใจถึงเรื่องราวดราม่าทางการเมืองผ่านรายการแย่งซีนของแพรรี่ว่า ตัวเองเป็นดาราคนหนึ่งที่ถูกจับโยงในเรื่องทางการเมืองอยู่เรื่อยๆ ซึ่งตัวเองเคยทำ request ถึงคนที่มาด่าผมทางการเมืองว่า ผมเคยไปม็อบนั้น แล้วผมกล้าเอาเงินวาง100,000เลย ถ้าใครมีรูปตัวเองเคยไปม็อบเอาเงินเพิ่มไปอีก 10,000 เลย เพราะว่าอาร์ตไม่เคยไปม็อบ แต่ถ้าถามว่าเคยเดินผ่านม็อบไหมด้านอาร์ตยอมรับเลยว่าเคยเดินผ่านม็อบจริง แต่ไม่เคยไปร่วมเดินเฮเย้ยวเย้ยวและนกหวีดก็ไม่เคยพก แถมที่ผ่านมาก็ไม่เคยไปเลยสักม็อบด้วย จึงรู้สึกงงว่าทำไมถึงไปโยงว่าตัวเองเป็นดาราสลิ่มกัน ทั้งที่ตัวเองเป็นดาราที่รักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และที่ผ่านมาก็ไม่เคยรู้จักหรือเจอนักการเมืองลุงตู่หรือลุงป้อมเป็นการส่วนตัวด้วย ส่วนเรื่องที่มีชาวเน็ตหลายคนมองว่าอาร์ตเป็นหนึ่งในดาราสลิ่มนั้น ด้านอาร์ตเปิดใจอีกว่าไม่เป็นไร พร้อมถามกลับคนที่มองว่าอาร์ตเป็นดาราสลิ่มว่าคำว่าสลิ่มหมายถึงอะไร ซึ่งอาร์ตยังไม่รู้เลยสลิ่มหมายถึงอะไร ถ้าดูในเน็ตมันก็คือของหวานชนิดหนึ่ง และทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าโดนกล่าวหาว่าเป็นสลิ่มได้ยังไง ซึ่งที่ผ่านมายอมรับว่าเคยตอบคอมเมนต์คนที่มาด่าตัวเองเป็นดาราสลิ่มไปว่าของหวานอร่อยดีนะครับ เพราะตัวเองไม่เข้าใจว่าโดนด่าว่าเป็นดาราสลิ่มได้ยังไง อย่างคนที่เป็น3นิ้วเขาชัดเจนคือ3นิ้ว และบางคนเทิดทูนพระมหากษัตริย์ เราก็ไม่ได้ไปเรียกเขาว่าสลิ่ม แล้วอย่างผมที่มีอุดมการณ์ชัดเจนว่ารักสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมถึงโดนว่าเป็นสลิ่ม
เรียกว่าหนุ่มอาร์ตออกมาเคลียร์ชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงเรื่องที่มีคนมาด่าว่าหนุ่มอาร์ตเป็นหนึ่งในดาราสลิ่มแถมหนุ่มอาร์ตยังขอเคลียร์อีกหนึ่งเรื่องที่เคยโพสต์ถึงน้องหยก นักเรียนชั้นม.4 ที่ปีนรั้วเข้าโรงเรียนว่าถ้าไม่เห็นด้วยก็ไปเรียนกศน.เถอะจะได้ไม่ต้องแต่งตัวเครื่องแบบ จนหลายคนมองว่าหนุ่มอาร์ตฟาดน้องหยกหรือเปล่า
ด้านอาร์ตเผยว่ากับกรณีน้องหยกตัวเองไม่ได้โพสต์ฟาดหรือต่อว่าน้องหยกเลย ซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าตำรวจไม่ใส่ชุดตำรวจคนจะรู้ไหมว่าเป็นตำรวจ ถ้าพระไม่ใส่จีวรคนจะรู้ไหมว่าเป็นพระ ซึ่งส่วนตัวอาร์ตมองว่าการแต่งเครื่องแบบนักศึกษามันคือการฝึกระเบียบวินัยให้ยอมรับในสิ่งที่สังคมควรจะเป็น แต่ถ้าสมมติไปเรียนพิเศษคุณจะไม่ใส่ชุดนักเรียนก็ได้ เรียกว่าหนุ่มอาร์ตออกมาเคลียร์ชัดทุกดราม่าเกี่ยวกับการเมืองแล้วเป็นที่เรียบร้อย งั้นก็ตามนี้เลยจ้า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ